สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับต่อเนื่องจากพอดแคสต์เมื่อตอนเที่ยงนี้ที่เราทำไว้ในเรื่องของ SMS ดูดเงินนะฮะว่าปัญหาของมันนะที่เกิดขึ้นแล้วเราทำให้เราไม่รู้ว่าเฮ้ยอันไหนเป็นของจริงของปลอม มันเกิดจากสาเหตุนี้ด้วยครับก็คืออย่างสมมุติผมใช้ dtac อยู่ใช่ไหมผมก็จะรับข้อความจาก dtac เป็นประจำแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วทีนี้พอไอ้เจ้าข้อความ SMS ดูดเงินขึ้นมาจากเครื่องที่เป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์ปลอมขึ้นมานะฮะแล้วเขาก็ส่ง SMS เข้ามา โดยปกติทั่วไปนะครับ อย่างเช่นผมใช้ dtac เนาะมันก็จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มของ dtac ตรงนี้หมดเลยใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีพวกลิงก์ต่างๆเข้ามา ซึ่งมันก็จะให้รายละเอียดแบบนี้นะครับ ให้วันที่ให้เวลาให้รายละเอียดและเป็นกลุ่มของ dtac ทั้งหมด เวลาที่มันส่งเข้ามานะ อย่างเช่นว่าหากเป็นเรื่องกรณีธนาคารนะ มันก็จะเปลี่ยนชื่อของ SMS พวกนี้ครับว่าส่งจากธนาคารนี้ทำให้หลาย ๆ คนเข้าใจว่าฮะเอ๊ะธนาคารโดนแฮ็กหรือเปล่าทำไมถึงส่ง SMS มาไม่ใช่ครับผมเขาใช้เครื่องที่ อยู่ใกล้ ๆ เราครับในระยะประมาณ 2 กิโลเมตรนะฮะที่เรียกว่าเครื่องปลากระเบนหรือว่าเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ปลอมนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราและส่ง SMS เข้ามาในลักษณะแบบนี้ครับและสิ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นของจริง เนื่องจากว่ามันส่งมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันแบบนี้ไงแล้วทีนี้ครับวิธีที่ทำให้เราดูหรือว่าสังเกตเพิ่มได้มากขึ้นก็คือ1นะครับธนาคารครับจะไม่ส่งลิงก์เข้ามาเด็ดขาดครับผมจะไม่มีลิงก์พวกนี้เข้ามา หากว่าอ้างเป็นธนาคารหรืออะไรก็ตามครับที่ส่งลิงก์เข้ามา แม้กระทั่งลิงก์ของ dtac ตรงนี้ซึ่งเป็นลิงก์ของ dtac จริงๆ ผมก็ยังไม่คลิกเลยครับ เราตัดปัญหาไม่คลิกไม่ดูเลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะ กับอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ ตัวอย่างตรงนี้ทำในโทรศัพท์มือถือ samsung ครับผมก็คือการเข้าไปคลิกที่จุด 3 จุดตรงนี้เนาะแตะเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นฮะเรามาเลือกในส่วนของ การตั้งค่าก็ได้ครับผมมาการตั้งค่าจริงๆมันเข้าได้ 2-3 ทางเนาะการตั้งค่าตรงนี้นะครับ และเรามาปิดในส่วนที่เป็นคำว่าหมวดหมู่การสนทนาพวกนี้ครับผมการปิดส่วนที่เป็นหมวดหมู่สนทนาพวกนี้มันจะทำให้ SMS แต่ละตัวนะครับเขาแยกกันไปจากเมื่อกี้มันเข้ามาเป็นกลุ่มใช่ไหมมี 1 2 3 4 5 เข้ามาหมดเลย มันก็จะกลายเป็นนะครับ message ที่1นะฮะ message ที่2 message ที่3 message ที่ 4 ซึ่งแยกจากกันโดยเด็ดขาดเลยครับผมมันก็จะแยกจากกันมันทำให้เราสามารถมองออกไว้อันนี้ของธนาคารส่งมานะ มันไม่มีลิงก์นะ ไม่มีลิงก์ไม่มีลิงก์ไอ้นี่ส่งมาเฮ้ยมีลิงก์เฉยเลยแบบนี้นะครับผมแบบนี้เราก็พอจะแยกออกได้คร่าวๆครับ ซึ่งวิธีการปิดก็ไม่ได้มีอะไรยากครับ มาแตะตรงหมวดหมู่สนทนาตรงนี้เลยครับ ปิดมันไปเลย แต่ว่าข้อความเดิมๆนะ มันก็ยังอยู่ในกลุ่มครับผมหากว่ามีข้อความใหม่เข้ามานั่นแหละ มันถึงจะเกิดขึ้นมาใหม่ตรงนี้ทำให้เราแยกออกนะครับ เช่น dtac ก็ dtac เอาขึ้นมาเรียงเรียงเรียงแบบนี้โดยไม่มีการจัดกลุ่มครับผม ข้อดีก็คือเราสามารถแยกออกนะแต่ว่าข้อเสียก็คือมันก็จะเยอะไปหมดเลยในส่วนของข้อความพวกนี้เพราะมันไม่มีกลุ่มต่างๆนะฮะตัวเท็ดดี้เองก็ไม่รอดนะครับก็จะมีไอ้พวกอะไรต่อมีอะไรพวกนี้เข้ามาตลอดแต่เราเลือกที่จะไม่คลิกดูเลยจากที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เท็ดดี้ไม่ได้คลิกดูเลยนะครับเวลามีไอ้พวกนี้เข้ามาเราแค่ลบออกไปเลยฮะลบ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 ไม่สนอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมไม่สนเลยว่าใครจะอะไรยังไงหากว่ามีลิงก์เข้ามายังไงก็ไม่กดดูแน่นอนครับและหากต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมเราก็กดเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาเองครับผมเข้าทาง Safari เข้าทาง Chrome เข้าไปดูเองได้จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากกว่าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ